คุณแม่สามารถป้อนยาลูกแบบนี้ที่จะทำให้ลูกรับประทานยาง่ายขึ้น สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการป้อนยาลูกเพราะว่าการป้อนยานะคะเป็นปัญหาใหญ่มากเลยสำหรับทุกคนในบ้านนะคะป้อนยาลูกแต่ละทีเนี่ยต้องระดมสมาชิกในครอบครัวนะคะมาช่วยกันจับช่วยกันตรึงลูกไว้นะคะเพื่อที่จะให้กินยาแต่ละครั้งเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะการป้อนยาลูกนะคะ คุณแม่จะต้องเฝ้าระวังหลายๆสิ่งนะที่อาจจะเกิดกับการป้อนยาไม่ว่าหนึ่งคือเป็นเรื่องของการสำลักยานะคะหากเราบังคับขู่เข็นลูกมากจนเกินไปกินยานะคะลูกก็อาจจะสำลักยายาที่สำลักไม่ว่าน้ำที่ดื่มตามอาจจะสำลักเข้าปอดหลอดลมได้ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้อันนี้ต้องเฝ้าระวังนะคะที่สองคือลูกกินยาไม่ครบตามขนาดหรือว่าตามปริมาณนะคะที่คุณหมอสั่งให้อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเช่นกันนะอาจจะได้ยาไม่เต็มที่นะอาจจะดื้อยาหรือว่า รักษาโรคเนี่ยจะหายช้าได้ต่อไปนะคะก็คือลูกกลัวนะการกินยาหากเราบังคับขู่เข็นมากจนเกินไปเมื่อเห็นแค่ขวดยาหรือว่าช้อนป้อนยาหรือว่าหลอดป้อนยาเนี่ยก็ทำให้ลูกของเราเนี่ยกลัวจนไม่อยากที่จะกินยาแล้วเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือคนในบ้านต้องมีเทคนิควิธีการในการที่จะป้อนยาลูกนะคะ การป้อนยาลูกสำหรับเด็กในช่วงหนึ่งเดือนแรกเกิดนะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากนะวุ่นวายมากจนเกินไปเพราะเด็กเขายังไม่รู้ไม่เห็นนะคะยังจำไม่ได้เพราะฉะนั้นการป้อนยาเด็กหนึ่งเดือนแรกเกิดเนี่ยจะค่อนข้างง่ายกว่าเด็กที่เริ่มโตขึ้นการป้อนยาเด็กในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะคะสำหรับเด็กที่เจ็บป่วยไม่สบายคุณแม่อาจจะใช้จุกนมนะคะอาจจะจุกนมนั้นน่ะ เป็นจุกนมสำหรับการป้อนยาโดยเฉพาะก็คือทำให้รูของจุกนมอะค่ะห่างๆนิดนึงแล้วคุณแม่ก็เทยาลงในจุกนมปริมาณเท่าที่คุณหมอสั่งนะแล้วก็ให้ลูกดูดจุกนมนั้นทันที หากลูกดูดยาหมดในจุกนมแล้วต้องรีบเอาจุกนมออกเพราะไม่งั้นลูกอาจจะท้องอืดได้นะเมื่อยาหมดในจุกนมเอาออกแล้วก็ตามด้วยน้ำทันทีอันนี้จะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะ รับประทานยาได้ง่ายขึ้นนะสำหรับเด็กอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะเริ่มป้อนยาเริ่มทานยามากขึ้น ยากขึ้นนะคะคุณแม่อาจจะใช้หลอดดูดหรือว่าไซลิงนะคะมาป้อนยาก็ได้นะดูดยาปริมาณเท่าที่คุณหมอสั่งแล้วก็ ป้อนลูกนะคะให้ฉีดเข้าไปที่ตรงกระพุ้งแก้มด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็รีบตามด้วยน้ำทันทีนะลูกจะไม่คายหรือสำลักยาออกมานะคะต้องรีบตามด้วยน้ำทันทีอันนี้ก็ทำให้ลูกของเราเนี่ยรับประทานยาได้ง่ายขึ้นนะอีกวิธีการนะคะก็อาจจะใช้การหลอกล่อก็ได้นะอาจจะต้องรีบป้อนรีบเสร็จอาจจะใช้หลอกล่อกินทีละนิดกินทีละน้อยกินทีละหน่อยตามน้ำทันทีนะคุณแม่ต้องมีการพูดคุยการหลอกล่อกริยาท่าทางอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแล้วลูกก็จะไม่กลัวการกินยาด้วยนะคะหลอกล่อ เล่นของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ป้อนไปแล้วก็ตามน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำให้ลูกของเรากินยาง่ายขึ้น อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการที่ให้ลูกรับประทานยาด้วยนะคะ อาจจะหม่ำข้าวด้วยไหมถ้าเป็นยาหลังอาหารนะหม่ำข้าวด้วยไหมหม่ำอาหารที่หนูชอบไหมนะคะดื่มน้ำที่หนูชอบไหมก็ตามด้วยยานะค่อยๆทานค่อยๆกิน แต่อันนี้ต้องใช้เวลานะคะคุณแม่ต้องมีเวลาแล้วก็ต้องใจเย็นนะห้ามป้อนลูกในช่วงที่รีบเร่งรีบร้อน ไม่งั้นก็จะขู่เข็นบังคับลูกนะลูกก็จะยิ่งเกลียดยิ่งกลัวการรับประทานยานั่นเองค่ะสำคัญที่สุดนะคะอย่าบังคับอย่าขู่เข็นอ่าอย่าส่งเสียงดังนะคะไม่งั้นลูกจะยิ่งกลัวยิ่งเกลียดยิ่งไม่อยากจะรับประทานยาค่อยๆพูดนะคะหวานล้อมหลอกล่ออันนี้เป็นวิธีการที่ใช้ได้แต่ว่าจะต้องใช้เวลาแค่นั้นเองนะสิ่งที่คุณแม่ไม่ควรทำนะคะสำหรับการป้อนยาก็คือไม่ควรที่จะ ผสมยาลงในนมที่ลูกดื่มนะเพราะอาจจะทำให้รสชาตินมเนี่ยเปลี่ยนแปลงแล้วลูกพลอยจะไม่กินนมตัวนั้นไปด้วยเพราะคิดว่านมมีรสชาติขมรสชาติที่ลูกไม่ต้องการนะต่อไปคืออาจจะไม่กินนมอันนี้ไม่ควรที่จะผสมนมในยาแล้วก็ยาบางตัวถ้าโดนนมโดนแคลเซียมเนี่ยอาจจะทำให้ฤทธิ์นะของการออกยาเนี่ย ไม่ดีเท่าที่ควรไม่ควรที่จะผสมเข้ากับนมนะคะอันที่สองคือเมื่อลูกกินยาแล้วนะคะลูกอาเจียนออกทันทีอันนี้ควรที่จะป้อนใหม่ทันทีเลยแต่ถ้าลูกกินแล้วนานไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงขึ้นไปถึงอาเจียนหรือหรือสำลักออกมาอันนี้ไม่ต้องป้อนยาตามก็ได้เพราะอาจจะมีการดูดซึมยาไปแล้วนะคะแล้วก็อย่าผสมยาหลายๆตัวในการป้อนครั้งเดียวในไซลิงเดียวหรือในช้อนเดียวให้ป้อนยาทีละตัวทีละอย่างนะคะห้ามผสมด้วยกันเพราะยาบางตัวอาจจะมีฤทธิ์ต้านกันแล้วก็อีกสำคัญคืออย่าบีบจมูกลูกอย่าบังคับลูกนะคะขณะป้อนยาเดี๋ยวลูกสำลักยาหรือสำลักน้ำนะเข้าปอดและหลอดลมอันนี้เรื่องใหญ่มากๆเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นใช้ความสามารถความพยายามนะคะในการป้อนยาเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวลูกก็จะสบายดีนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่นะที่มีความกังวลเรื่องของการป้อนยาลูกนะคะลองนำไปปฏิบัติกันดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ